รู้สึกว่าเหมือนเราไปกินของเผ็ดมาแล้วแบบละเลงพริกบนปากเราเฉยๆอะค่ะ แต่ว่าไม่ได้เจ็บจนทนไม่ได้แสบจนทนไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช้ชีวิตได้ตามปกติเลย ไม่ต้องเป็นกังวลค่ะ สวัสดีค่ะ แพทจากเพจแม่บ้านหน้าปังนะคะ ตอนนี้แพทก็อายุ สามสิบสาม ปีแล้วค่ะ ปากแพทสีคล้ำอะค่ะ คือถ้าไม่ทาลิปก็คือแบบก็ตกใจตัวเอง <laughs> เหมือนกับตายไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีเพื่อนแนะนำมาค่ะ เพื่อนบอกว่าคุณหมอที่นี่เก่งมาก แบบว่าเออทำแล้วแบบเห็นผลอะไรอย่างงี้ก็เลยอยากลองดูค่ะ ส่วนผลลัพธ์จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะคะ หลังทำนะคะก็รู้สึกว่ามันเหมือนเราไปกินของเผ็ดมาแล้วแบบละเลงพริกบนปากเราเฉยๆอะค่ะ แต่ว่าไม่ได้เจ็บจนทนไม่ได้แสบจนทนไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณหมอก็บอกว่าใช้ชีวิตได้ตามปกติเลย ไม่ต้องเป็นกังวลค่ะ อยากเห็นว่ามันอาจจะชมพูขึ้นหรือว่าคล้ำน้อยลงแบบถ้าเราไม่ทาลิปสติกเลย หรือว่าเราทาลิปที่มันมีความใสความบางก็ยังดูสวยอยู่ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะคะ ว่าอีกสองสัปดาห์ปากของแพทจะมีความเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวแพทจะกลับมาทำอีกครั้งหนึ่งค่ะ สำหรับใครที่สนใจนะคะ แพทก็แนะนำเลยนะคะ ให้มาลองทำ Pico ปากที่ First Clinic นะคะ มีคุณหมอดูแลอย่างดี แล้วก็ไม่เจ็บมากค่ะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ